สวัสดีจ้ะ มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดกับข้าวให้พ่อบ้านเนาะ แบบง่ายๆ จ้ะ สั่งให้เพิ่นต้มมันฝรั่งเนาะ ในหม้อเพิ่นดันไปต้มกับอันหม้อหุงข้าว ก็อย่ามันเถาะ บัดนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดซอสให้เขาเจ้าเนาะ สิมีฮอทดอก มีหยังนี่ ว่าข่อยเมื่อย ข่อยไปเฮ็ดสวนมาข่อยหอบ แล้วก็บักพริกหวาน พริกหยวกนี่แหละ แล้วก็มี โอ้ย มีหยังนี่ หอมหัวใหญ่ แล้วก็มีมะเขือเทศกระป๋อง เดี๋ยวใส่เบิ่งเด้อ เพิ่นไปต้มมันฝรั่งกับหม้อหุงข้าว คือจะฮ้อนหรอ โอ้ เมื่อย มาจ้ะ สิมาเปิดให้เบิ่ง เพิ่นเอามันฝรั่งมาต้มใส่หม้อหุงข้าวนี่ คิดว่าก็สะดวกสบายคือกันเด้เนาะ หุงข้าวก็ได้ ต้มมันก็ได้ คิดว่าคือสิสุกแล้ว ตอนแรกเนาะ เพิ่นเข้ามาเบิ่ง เพิ่นใส่น้ำเต็มเลย บัดนี้เฮาเข้ามาเบิ่งแล้ว เว้ย เฮาก็ลดน้ำลงไป เอาน้ำไปเททิ้ง เฮาก็มาต้มต่อ นี่จ้ะ ตอนนี้เฮาก็สิไปเฮ็ดซอสพวกที่เพิ่นสิกินกับมันฝรั่งนี่แหละจ้ะ ตัวนี้มาจ้า มาเริ่มผัดซอสให้พ่อบ้านมาจ้า หอมหัวใหญ่ แครอทลงเลยจ้ะ แต่ว่าแครอทนี่ต้มเลยนะจ้ะ เอาฮอทดอกลงเลยด้วยจ้ะ ผัดไปเลย เหนื่อยแล้ว มาเอามา Losen Tomaten.
Mach erst mal sauber machen.
Ja. เออ จะมาจัดระสู้เปรียบมือเดี๋ยวเอา อันนี้เป็นผักชีฝรั่งด้วยจ้ะ อบแห้ง ผงปาปริก้า มันใส่มันไปโรยมันสิละ ใส่คอรี่เข้าไปหน่อย เพราะว่าถ้าเปิดแบบจังซี่นะ บ่ทันใจจ้ะ หอม พริกไทยดำจ้ะ นิดหน่อย เกลือ แต่คันเหลือฮอทดอกกันเนาะ ที่ไว้เฮ็ดพิซซ่ามื้อนั้นเอาใส่ไปเลย จะได้ของ ใส่เข้าไป ทิ้งของ แล้วก็ ผงปรุงรสด้วยจ้ะ ใส่ไปเลย ช้อนหนึ่ง ใส่น้ำตาลบ่ อันนี้เป็นน้ำตาลนะจ๊ะ ครึ่งช้อน เพราะว่าต้องใส่หน่อย เพราะหยัง เดี๋ยวเราก็ต้องใส่มะเขือเทศสำเร็จลงไปอีก เกลือ กระทะนี้กินหมด โอ้ย หอม หอมเครื่องที่เอาใส่เข้าไป 3 วัน เขือเทศจ้ะ ใส่เข้าไปเลย ส่วนพริกหยวก พริกหวาน ไข่ซอสอันนี้ปรุงรสให้มันได้ที่ก่อนเด้อจ้ะ ถึงจะเอาใส่เข้าไป เอาพริกปาปริก้า เอาพริกหวานลงไปเลยจ้ะ ลงไปเลย เหลือชีสอยู่หน่อยหนึ่ง ไม่ผิดกติกา เอาใส่เข้าไปพร้อม เอ๊ะ แล้วมันคือหรือเปล่า เอ๊ะ ไม่ใส่หรอก <laughs> มันสิกลายเป็นอาหารเพี้ยน ชิมเบิ่งแล้วเด้อจ้ะ อร่อยมาก แต่ส่วนตัวเจ้าของสิจะเฮ็ดแบบนี้ จะกินกับข้าวได้จ้ะ ฝรั่งเขาบ่กินกับข้าวเด้ แต่เฮ็ดแบบนี้ เขากินกับมันฝรั่งของเขา เมื่อยหลายก็เลยง่ายๆ เพราะว่าไปเฮ็ดสวนมา บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอกจ้ะ คิดว่าใส่ได้แล้วจ้ะ โอ้ย เราก็จะตักให้เขาเจ้ากินกับมันฝรั่งเนาะจ้ะ เราต้องหาทัพพี ที่ต้องตักน้ำซอสเยอะๆ เพราะหยังเด้อจ้ะ ซอสนี่ เพราะว่าเพิ่นไปกินกับมันฝรั่งแล้วพ่อบ้านเขากินเยอะจ้ะ โอเคจ้ะ เป็นอันว่าเสร็จสรรพเรียบร้อย มันฝรั่ง แล้วก็สิมีผักบักแตงดองเนาะ แล้วก็ซอสทำขึ้นปัจจุบันทันด่วนจ้ะ ก็สิมีประมาณนี้แหละจ้ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ สวัสดีจ้ะ วันนี้พามากินอาหารง่ายๆ จ้ะ ก็มีมันฝรั่งแล้วก็ซอสฮอทดอก ประมาณนี้แหละจ้ะ